ความใฝ่ฝันของพี่ก็คือการทำงานในด้านสายการบิน เวลาเดินทางโดยเครื่องบิน พี่จะเห็นบุคลิกและการใช้ภาษาของพนักงานในด้านสายการบินต่างๆ จึงทำให้พี่ชื่นชอบและเลือกที่จะเข้ามาศึกษาในด้านเอกวิชาการจัดการธุรกิจการบินและโลจิสติกส์ค่ะ
ความประทับใจของพี่นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอน ฝึกปฏิบัติจริง และเปิดประสบการณ์จากการไปศึกษาดูงานทุกปี ที่ท่าอากาศยานปายและท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง นอกจากนี้รายวิชาที่เป็นวิชาเอกจะเรียนกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุตสาหกรรมการบิน และบุคลากรทางสายการบินค่ะ
ความพร้อมในการประกอบอาชีพนะครับ วิชาเอกธุรกิจการบินได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์ชาวต่างชาตินะครับ ทุกๆเทอมทำให้มีความพร้อมในการสมัครงานครับ
นอกจากนี้วิชาเอกจะอบรมการเขียนประวัติส่วนตัวเพื่อใช้ในการฝึกงาน
การฝึกปฏิบัติทักษะวิชาชีพด้านการบิน
เพื่อส่งเสริมพัฒนาบุคลิกภาพให้พร้อมในการทำงานโดยเฉพาะ
การบริการสู่ความเป็นเลิศ
เนื่องจากที่บ้านนะครับมีธุรกิจค้าขายอยู่แล้ว ผมเลยมาเลือกเรียนสาขาการตลาด เพื่อนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาและต่อยอดธุรกิจของครอบครัวครับ
สาขาวิชาการตลาดมีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย และมีการพาไปดูงานตามสถานประกอบการจริง ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าเมื่อจบไปแล้วมีงานทำแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาด นักวิเคราะห์การตลาด ทั้งภาครัฐและเอกชน ขอแค่คุณมีความพร้อมและมีเป้าหมายที่ชัดเจน
เหตุผลที่เรียนสาขานี้ตามชื่อสาขาคือเอกการจัดการทั่วไป หัวใจสำคัญของการบริหารธุรกิจคือการจัดการภายในองค์กรธุรกิจ ถ้ามีการจัดการที่ดีเป็นระบบก็สามารถนำพาองค์กรธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้
ได้ทำงานจริง ได้ทำงานร่วมกัน และเมื่อเกิดปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ถูกต้องและตรงจุดครับ
ได้ลงพื้นที่จริง ได้รับประสบการณ์จริงจากการลงพื้นที่ค่ะ
การจัดการที่ดีคือใบเบิกทางสู่ความสำเร็จ การจัดการที่ดีคือเครื่องการันตีว่าคุณไม่ได้ล้าสมัย วิชาเอกการจัดการ มีการเรียนการสอนที่ทันสมัย และนำพาคุณลงพื้นที่จริงๆ เพื่อสร้างประสบการณ์และต่อยอดได้ในอนาคตครับ
พวกเราไม่ได้เรียนกันแบบเครียด พวกเราเรียนกันแบบ cool ๆ Less is more.
อยากเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จต้องเรียน สาขาบริหารธุรกิจเอกการเป็นผู้ประกอบการของเรา มุ่งเน้นปั้นนักธุรกิจรุ่นใหม่ ให้ทันยุค ทันสมัย และทันเทคโนโลยีในปัจจุบัน และการเรียนการสอนของเราเป็นการเรียนการสอนที่เข้มข้น เจาะลึกตรงกลุ่มเป้าหมาย และทุกกลยุทธ์ในการสร้างธุรกิจ เพิ่มประสบการณ์จากกิจกรรมในการลงพื้นที่ศึกษางานจริง ล้วงลึกการวางแผน พัฒนา และรับเทคนิคต่างๆ จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หากน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากมีคุณสมบัติที่ดีของการเป็นผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจ เลือกเรียนสาขาบริหารธุรกิจ วิชาเอกการเป็นผู้ประกอบการนะคะ แล้วพบกันนะคะ จริงๆ แล้วฉันคือประธานบริษัท
ตอนสมัครอะค่ะ พี่ไปสะดุดตากับคำว่าอีเวนต์พี่ก็เลยสมัครเลย แล้วพอพี่ได้มาเรียนใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์กับความเป็นตัวพี่มากๆค่ะ สาขาอีเวนต์เป็นการเรียนการสอนผ่านการทำกิจกรรมเป็นหลักนะคะ พี่ประทับใจในมิตรภาพของสาขาค่ะ ทุกครั้งที่ร่วมงานกันเนี่ยพี่รู้สึกเหมือนว่าอยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับพี่มากๆค่ะ จริงๆ เนี่ยอีเวนต์จบไปสามารถแตกแขนงไปได้หลายสายงานมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ Creative Design การจัดการเบื้องหน้าเบื้องหลัง ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดของน้องๆ เป็นหลักเลยค่ะ ถ้าน้องๆ อยากรู้ว่าเรียนอีเวนต์จบไปสามารถทำอะไรได้บ้าง ลองมาเรียนสาขาเราสิคะ
ที่เลือกมาเรียนสาขาการจัดการธุรกิจโรงแรมที่ราชภัฏภูเก็ตนี้น่ะเหรอคะ ก็เพราะว่าภูเก็ตเป็น World Tourist Destination และเมื่อเรียนจบออกมามีงานทำอย่างแน่นอนค่ะ ในระหว่างเรียนเราเรียนภาคทฤษฎีกันในมหาวิทยาลัยกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ส่วนในภาคปฏิบัติน่ะเหรอคะ เราก็ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ในสถานประกอบการด้านการบริการทุกแผนกเลยค่ะ และนอกจากนั้นสาขาของเราเรียนกัน 4 ปีได้ฝึกงานกันทุกปีเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าพวกเราจะทำงานกันไม่เป็น เพราะในระหว่างเรียนเราก็ฝึกปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ทุกแผนกและทุกชั้นปีเลยค่ะ อย่างปีที่ 1 พวกเราฝึกงานกันในแผนกแม่บ้าน ปีที่ 2 พวกเราฝึกงานกันในแผนกอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ปี 3 พวกเราฝึกงานกันในแผนกครัวค่ะ และเรายังฝึกงานกันในแผนกการบริการงานส่วนหน้าอีกด้วยค่ะ ส่วนปี 4 พวกเราก็เข้าไปทำงานในสถานประกอบการกันหมดแล้วค่ะ มาเป็นครอบครัว HBM กับเราสิคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออารีนาทัศนไทย เป็นนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ชั้นปีที่ 4 และเป็นนักศึกษาทุนโครงการทุนส่งน้องเรียนจบของมูลนิธิอายิโนโมโตะรุ่นที่ 13 ทางสาขาวิชาของเรามุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยบูรณาการผ่านการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือผลงานระหว่างเรียน เช่น การจัดงานสัมมนา ตลอดจนงานวิจัย ต่อยอดสู่เวทีการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ กับสถาบัน IIER หรือ International Institute of Engineers and Researchers ภายใต้หัวข้อ Social Science and Economics นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ผ่านกิจกรรมการศึกษาดูงาน การลงมือปฏิบัติจริง HR Community เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้าน HR กับสถานประกอบการและมหาวิทยาลัยอื่น ๆ หากน้องๆ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและสนใจในสายงานบริหารธุรกิจ ให้สาขาเราเป็นหนึ่งในใจคุณ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
เหตุผลที่เข้ามาเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เพราะคิดว่าได้เรียนทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งธุรกิจ ในอนาคตมีงานทำแน่ๆค่ะ เพราะปัจจุบันธุรกิจส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ พอได้เข้ามาเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วนะคะ มันเหนือความคาดหมายไปมากเลยค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าอาจจะได้เรียนแค่โปรแกรมสำเร็จรูปทั่วไป แต่พอเข้าจริง ได้ทั้งลองสร้างเว็บไซต์ขายของด้วยตัวเอง ได้สร้างแชทบอทเพื่อคุยกับลูกค้า ได้ลงพื้นที่จริง ๆ คุยกับคนที่เขาทำธุรกิจจริง ๆ นอกเหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้นคือ ได้ฝึกถ่ายรูป ได้ลองสร้างหุ่นยนต์ ประกอบหุ่นยนต์เองตั้งแต่ล้อเลยค่ะ มันทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าในอนาคตเราต้องสบายแน่ๆ ในสายการทำงานค่ะ เมื่อจบจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจไปแล้วนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งโปรแกรมเมอร์ เว็บดีไซเนอร์ หรือตำแหน่งงานอื่น ๆ ที่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อพัฒนาองค์กรค่ะ คอมพิวเตอร์ธุรกิจที่นี่เป็นมากกว่าการเรียนธุรกิจจริง ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะภาคออนอิทธิฤทธิ์หรือพี่กิฟเองค่ะ ทำไมถึงมาเรียนท่องเที่ยวเหรอคะ เพราะว่าพี่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจด้านการท่องเที่ยวแล้วก็บริการค่ะ วิชาเอกการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งเลยที่ทำให้เราเปิดกว้างด้านความคิด แล้วก็สามารถสร้างแล้วก็ต่อยอดธุรกิจการท่องเที่ยวได้ เขายังสอนให้เราใช้เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลเนี่ยมาเสริมสร้างแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจได้ด้วยค่ะ ถ้ายังค้นหาตัวเองไม่เจอ ก็แค่เรียนรู้เพื่อหามัน เพื่อพัฒนามัน เรียนท่องเที่ยวไม่ได้เป็นได้แค่ไกด์นะคะ แต่เป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากเป็นค่ะ พี่จบไปแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและก็บริการได้ เป็นข้าราชการก็ได้ แถมยังเป็น Travel Influencer Travel Blogger ได้แน่นอนค่ะ การท่องเที่ยวได้กลับมาแล้ว มาเรียนเรียนเล่นเล่นเน้นประสบการณ์ ไม่ตกงานแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
พี่เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว รักอิสระ ชอบดูแลสุขภาพ พี่จึงเลือกเรียนสาขาการจัดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของพี่มากๆครับ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวไปพร้อมกับการดูแลสุขภาพที่มากขึ้น วิชาเอกการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เรามีรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับความปลอดภัยด้านสุขภาพของนักท่องเที่ยวและผู้ให้บริการครับ พี่เรียนจบจากสาขานี้ไป พี่ไม่ได้เป็นแค่พนักงานสปานะครับ พี่ยังสามารถทำธุรกิจอื่นๆได้อีกด้วย เช่น ฟิตเนส ธุรกิจร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการ อ้อ ใครที่สนใจธุรกิจการท่องเที่ยวที่ได้มากกว่าการท่องเที่ยว ให้ Wellness Tourism เป็นคำตอบของคุณนะครับ
พี่เห็นถึงความสำคัญของท้องทะเลอันดามันของบ้านเรา มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเลย และนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เลือกเรียนสาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ สิ่งที่พี่ประทับใจจากสาขาก็คืออาจารย์ที่มีคุณภาพ และการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ พี่ได้รับการฝึกฝนทักษะการบริการบนเรือสำราญและเรือยอชต์สกูบาไดวิ่ง Dive Master รวมถึงการจัดการบริหารท่าเรือและมารีนาค่ะ สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทยที่สอนดำน้ำและการบริการบนเรือสำราญ หากคุณรักในวิชาชีพท่องเที่ยวทางทะเล สนใจเทรนด์ใหม่ๆกับการท่องเที่ยวทางน้ำ อยากเปิดประสบการณ์ด้วยหัวใจแห่งอันดามัน สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเล คือคำตอบ แล้วพบกันนะคะ
กิ๊บเป็นคนชอบงานที่เป็นระบบแบบแผนค่ะ ซึ่งมันสอดคล้องกับอาชีพบัญชีจึงเลือกเรียนสาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ ปกติอะค่ะคนอื่นจะคิดว่าการเรียนบัญชีเป็นสิ่งที่เครียดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเจอเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่นี่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาน่ารักมากๆเลยค่ะทำให้เราคลายกังวลตรงส่วนนี้เลย และอาจารย์ของทางเราอะค่ะ ก็มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาชีพ เวลาท่านจะสอนท่านก็จะมีการสอดแทรกในการทำงานค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ประทับใจมากๆค่ะ สายงานบัญชีนะคะ เป็นสายงานที่ทุกหน่วยงานและทุกองค์กรต้องการอย่างมากค่ะ ถ้าพี่กิฟเรียนจบไปนะคะ พี่กิฟมั่นใจค่ะว่าพี่กิฟจะมีงานทำแน่นอนเลยค่ะ
พี่รักในการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ทางสื่อดิจิทัล การผลิตรายการสื่อวิทยุโทรทัศน์ การผลิตและออกแบบงานกราฟิก การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ การถ่ายภาพ การพูดเพื่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าทำสิ่งเหล่านี้นะคะ ครบนะคะ ก็จะสามารถทำงานในด้านนิเทศศาสตร์ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ พี่ประทับใจในความทุ่มเทของอาจารย์ผู้สอนค่ะ และในตัวของรุ่นพี่ที่สามารถผลิตคอนเทนต์ส่งเข้าประกวด จนได้รับรางวัลชนะเลิศในงานสื่อดิจิทัลค่ะ ถ้าถามถึงความพร้อมก็พร้อมมากค่ะ เพราะทางมหาวิทยาลัยก็คอย support ในเรื่องของเครื่องมือ เทคนิค และสาขานิเทศศาสตร์ ก็ยังมีห้องปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ photo studio และมีอุปกรณ์ให้นักศึกษาได้ยืมใช้งาน และยังคอยมีวิทยากรมาอบรมสอนตัดต่อ และพัฒนาบุคลิกภาพอีกด้วยค่ะ